สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนเอาไม้สวยงามมาให้ดูกันนะคะ หลายคนอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่เห็นแนนไลฟ์สดนะคะ อยากรู้ว่าไม้ที่สวนของแนนมีไหมเห็นแนนเงียบไปแนนบอกเลยนะคะว่า แนนเงียบแต่ต้นไม้แนนไม่เงียบนะคะต้นไม้แนนสวยมากๆเลย ดังนั้นใครที่อยากได้ไม้มงคลนะคะ ทักมาได้เลย เพราะว่าสวยมากๆนะคะ อันนี้แนนเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะคะจนตอนนี้เขาสวยมากนะคะ แล้วก็โตเต็มที่มากๆเลยนะคะสำหรับ ตรงนี้นะแนนจะให้ดูบรรยากาศในการ เลี้ยงไม้กลุ่มนี้นะคะ ไม้กลุ่มนี้จะเป็นไม้ ร่มนะคะร่มลำไรนะคะ เราจะไม่ปลูกแดดค่ะ เพราะว่าเขาทนแดดไม่ได้นะคะเขาจะชอบแสงที่แบบกำลังดีนะคะ แล้วก็อยู่อันนี้จะอยู่ใต้ร่มไม้แล้วก็แนนมุงสแลนหนึ่งชั้นนะคะ ทุกคนสวยมากๆนะคะ ที่เห็นตัวนี้เป็นต้น ดูนะคะ สมบูรณ์มากนะคะ อันนี้ดอกเพิ่งหมดไปนะคะ ตัวเป็นชวนชมนะคะสำหรับชวนชมที่ไม่มีดอกนะคะ ถ้าใครอยากได้นะตัวนี้แนนขายให้ต้นละ80 บาทนะคะ ในกระถาง6กระถาง8นะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก แต่คือตอนนี้ ไม่มั่นใจว่าเป็นสีอะไรบ้างนะ เพราะว่าดอกเขาหมดไปแล้วนะคะ แนนเอามาไว้ตรงนี้นะ ตอนนี้กำลังแตกใบใหม่สวยมากๆเลย ถ้าใครอยากได้น้องไปเลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วต้นไม้ที่สวนของแนนเป็นต้นไม้คัดมานะคะ ดังนั้นดอกของเขาจะมีพวกสีชมพูสีเหลืองนะคะ ที่แนนเคยถ่ายทำคลิปให้ดูนะคะ ตอนนี้น้องดอกหมดไปแล้ว แล้วก็กำลังถอดยอดใหม่ แต่ถ้าใครอยากได้ต้นน้องไปเลี้ยงนะคะ ทุกคน อันนี้ความจริงแล้วต้องเลี้ยงแดดเขาถึงจะออกดอกสวยนะ แต่แนนไม่มีพื้นที่วางแนนก็เลยเอามาวางตรงนี้ ซึ่งก็ได้แดดบ้างนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ใครอยากได้ทักมานะคะ ตัวนี้แนนให้ต้นละ80 บาทนะคะ ทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวถอยหลังก่อนนะทุกคน ส่วนกลุ่มนี้นะ อันนี้เราเรียกว่ายางดำนะคะ ยางอินเดียดำนะคะ ยางอินเดียดำไซส์นี้แนนขายต้นละ200นะคะ ไซส์นี้ก็คือสูงประมาณเมตรนะคะ ต้นละ200สวยมากๆ สีสันสดใสเลย ดูนะคะ ใบเขาแข็งแรงมากค่ะ แล้วก็มียางอินเดียด่างชมพูนะคะยางอินเดียด่างชมพูนะคะ วันนี้นะ วันนี้ ไซส์นี้สวยมากซึ่งปกติแล้วอันนี้แนนเคยขายในราคาต้นละ280 บาทนะคะ ต้นเล็กกว่านี้แนนขายต้นละ200อันนี้โตแล้วนะทุกคนดูนะสูงประมาณนี้และนี่คือด่างชมพูหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็คือ มีความเขียวแล้วก็ใบด้านล่างเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้อันนี้จะสวยมากนะคะเป็นไม้ที่ปลูกแดดได้นะคะปลูกแดดได้แล้วก็ปลูกได้ทั้งในบ้านเป็นไม้ฟอกอากาศถ้าใครสังเกตเวลาดูละครนะทุกคนดูละครก็คือเขาจะเอาไม้ตัวนี้ปลูกในกระถางวางไว้มุมบ้านหรือวางไว้ตรงบันไดนะทุกคนมันจะสวยมากนะนี่ ด่างชมพูนะคะส่วนตัวนี้ด่างเหลืองส่วนด่างเหลืองไซส์ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยอันนี้แนนขายต้นละ250 บาทบอกเลยนะคะว่าสวยมาก ด่างชมอันนี้ด่างเหลืองนะทุกคนด่างเหลืองนี่ไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ด่างเหลือง250ด่างชมพูกับสีดำนะคะอันนี้แนนขายต้นละ200นะคะต้นละ200เนี่ยค่ะสวยมากนะคะสวยมากๆเลย เห็นไหมคะมีแต่ต้นโตๆเลยให้ดูเลยใบใหญ่มากนะคะใบใหญ่มากๆนะคะใครอยากได้ทักมานะคะส่วนกลุ่มนี้นะคะอันนี้คือหงฟู่ หงฟู่ออกดอกไปแล้วช่วงเดือนที่แล้วก่อนสงกรานต์นะคะแล้วก็แนนก็ทำการตัดเล็มกิ่งใหม่เพื่อให้เขาเป็นพุ่มเห็นไหมคะตัวนี้ถ้าใครไม่อยากให้ต้นไม้สูง เราเล็มให้เขาแตกพุ่มได้แล้วใบใหม่ที่ออกมาคือใบสีชมพูเห็นไหมคะ ตัวนี้ชอบแดดเป็นไม้แดดนะคะแนนก็เอามาวางใครจะวางริมรั้วได้อันนี้เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์นะคะไม้ที่ปลูกไว้เพื่อความเฟื่องฟูในชีวิตนะคะเป็นไม้มงคลนะคะตัวนี้สามารถบ้านใครมีแดดปลูกแดดได้นะคะตัวนี้สวยมากเห็นไหมคะ ไม่อยากให้สูงตัดเล็มค่ะแตกยอดใหม่สวยแบบนี้เลยนะคะสีแดงๆที่เห็นนี่คือยอดใหม่ทั้งหมดเลยสีชมพูเลยค่ะสวยมากนะคะเห็นไหมคะส่วนด้านหลังก็คือกลุ่มของ กุหลาบที่ออกดอกไปแล้วแนนก็ทำการตัดกิ่งเห็นไหมคะแตกยอดใหม่แตก ดอกใหม่แบบนี้เลยไม่ตายนะคะไม่ตายคือ เลี้ยงกุหลาบต้องใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆแล้วก็ เวลาที่เราทำการตัดกิ่งเขาเราต้องให้ปุ๋ยเขานะคะแล้วก็เขาจะออกกิ่งให้เราแบบนี้ถ้าเรา เก็บกิ่งแขนงไว้เยอะ ดอกที่ออกมาก็จะได้ยอดที่เล็กนะคะแต่ถ้าเราตัดเล็มกิ่งที่เราไม่ต้องการออกเราให้เขาออกมาเฉพาะแขนงโตๆค่ะเราก็จะได้ดอกใหญ่นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วก็การบำรุงของเราด้วยนะคะตัวนี้นะคะนี่คือกุหลาบของแนนเนาะต้นที่เหลืออยู่ที่สวนนะคะแล้วก็อันสวยๆตัวนี้คือ เศรษฐีเงินหนาใบกลมนะคะตัวนี้280ค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มของ ตัวนี้เป็นกลุ่มของโกศลสีนะคะโกศลสีต้นละ250นะคะอันนี้จะเป็นโกศลสีออก สีส้มนะคะน่าจะเป็นราศีเมษนะคะตัวนี้น่าจะเป็นบุษรินบุษรินจะออกแดงแบบนี้ค่ะใบสวยมากนะบุษรินนะคะเนี่ยค่ะไม่ต้องแดดมากนะคะถ้าแดดมากใบน้องจะไหม้นะคะควรจะปลูกแบบร่มลำไรเหมือนที่แนนปลูกนะคะแล้วก็บอกเลยว่าภูมิใจสุดๆเลย ตัวนี้พาไลโซของลูกค้าซื้อไว้ยังไม่มาเอาตอนนี้จะขึ้นถึงหลังคาแล้วค่ะทุกคนซื้อในราคาเมื่อก่อนราคาโหแบบ จนตอนนี้น้องขึ้นโตสูงเนี่ยจะ2 เมตรแล้วนี่พาไลโซนะคะ สวยมากทุกคนนี่ถ้าสมัยก่อนนี่แพงสุดๆเลยนี่ถือเห็นไหมคะใบใหญ่มากนี่ใบเดียวนะคนใหญ่มากพาไลโซ ตัวนี้เป็นเบอร์เบิลมาร์กนะเบอร์เบิลมาร์กในขายกอนี้390 บาทนะคะส่วนกลุ่มนี้เป็น ฟิโลเดนดอน Pink Princess นะคะก็คือด่างชมพูนะคะฟิโลด่างชมพูตัวนี้ในกระถาง8 นิ้วสวยมากทุกคนเดี๋ยวแนนจะเลี้ยงจนเขาเลื้อยแบบนี้เลยนะเอาแบบเต็มสวนให้ทุกคนมากรี๊ดเลยนะคะถ้าใครมาสวนนะคะ ตัวนี้แนนขายต้นละ300เองทุกคนซึ่งตอนก่อนหน้านี้แพงมากราคาหลักพันนะคะแนนสั่งแบบเนื้อเยื่อมา ขวดหนึ่งอ่ะขวดละ 4,000 นะคะ ขวดเนื้อเยื่อซึ่งเล็กมากแนนมาเลี้ยงตั้งแต่เขาเป็นเด็กนะคะ ขวดแก้วอะค่ะขวดที่เขาเลี้ยงเนื้อเยื่อมาค่ะทุกคนกว่าจะเลี้ยงได้นะคะเนี่ยค่ะมาถึงตรงนี้นะคะสวยมากๆเลยเนาะเราก็จะมีก้านส้มก้านส้มขายต้นละ250 บาทนะคะก้านส้ม เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในก่อน อันนี้ของลูกค้าซื้อแล้วนะคะลูกค้าซื้อแล้วแต่ลูกค้ายังไม่มารับสินค้า ลูกค้าสร้างบ้านยังไม่เสร็จนะคะ โอ้ยสวยทุกคน อันนี้คือ ช่อเก้าชั้นด่างนะคะแล้วก็ด่างเหลืองด้วยทุกคนสวยมากอันนี้ราคาหลักพันนะคะราคาหลักพันต้นใหญ่มากอันนี้แนนจะเอาไปไว้ที่บ้านแนนนะคะแนนทำบ้านอยู่เดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วก็จะเอาไว้ที่บ้านเหมือนกันอันนี้สวยมากอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะเดี๋ยวจะเอาไปแค่ต้นเดียวฝั่งนู้นนะต้นใหญ่มากทุกคนดูเลี้ยงตั้งแต่เด็กตอนนี้จะสูงท่วมตัวเองแล้วนะคะสวยมากๆเลยเนี่ยค่ะราคาแบบสุดยอดเลย เป็นช่อเก้าชั้นด่างนะเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะแล้วก็ที่แนนภูมิใจสุดๆก็คือเศรษฐีวิลสันด่างเหลือง ตัวนี้แนนเคยประกาศขายในราคาต้นละ 3,900 นะคะแต่ตอนนี้ดูนะทุกคน มันใหญ่บึ้มมากตอนนี้สูงท่วมหัวแนนไปแล้วนะคะจะถึงหลังคาแล้ว เศรษฐีวินสันด่างเหลืองนะคะด่างทุกใบทุกคนดู ด่างมากนี่ใบออกมาใหม่ด่างหมดเลยนะคะทุกคนสวยมากตัวนี้ค่ะใหญ่มากเดี๋ยวแนนจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะเอาไปเก็บที่บ้านแล้วนะคะเพราะว่าเป็นคือภูมิใจมากกับการปลูกแล้วเขาได้ต้นโตขนาดนี้แล้วสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้ต้นไหนสวัสดีค่ะคุณเปิ้ลนะคะคุณแนน แนนอ่านไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยว แนนกลับไปอ่านนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะอ๋อตัวนี้ไม่โดนแดดมันซ่อนอยู่ในนี้ไม่ได้อันนี้คือซันโตโซมาโอ้ซันโตของแนนโดนถูกซ่อนไว้ เดี๋ยวไม่โดนแดดนี่ ซันโตทุกคนซันโตสวยมากขายต้นละ250 บาท ซันโตโซมา อันนี้ นาคราชดำโอ้ มาเจอมุมนี้ อันนี้คือ กุมารดำกุมารดำขายต้นละ350 บาททุกคนซึ่งก่อนหน้านี้ไซส์นี้แนนขายต้นละ700นะคะก่อนที่เขาบูมกันนะคะ ต้นละ350นี่คือกระถาง10นะคะทุกคนไม่ใช่เล็กๆนะกระถาง10เลยดูใหญ่มาก สวยมากๆเลย ดูอลังการงานสร้างมากใบถอดแบบสีดำเงาวับเลยเป็นไม้เรียกทรัพย์นะคะเราเรียกว่ากุมารดำเรียกทรัพย์ในแก๊งของกุมารจะมีอยู่4สายพันธุ์นะคะนี่เรียกว่ากุมารดำขลังสุดๆก็สีดำเนี่ยแหละค่ะของดำจะแพงแล้วหายากนะคะถ้าเป็นชนิดเดียวกันถ้าสีดำจะค่อนข้างราคาสูงกว่าเนาะเราก็จะมีถ้าสีเขียวตัวนี้สีเขียวทองนะคะก็คือกุมารทองแนนขายต้นละ250ในกระถาง10นิ้วนะคะ250ในกระถาง10นิ้ว ถ้าเป็น Cherry Red Cherry Red เหลือไหม Cherry Red Cherry Red เป็นกุมารแดงไซส์กระถาง8นิ้วแนนขายต้นละ200นะคะ8นิ้วขายต้นละ200อันนี้ซันโตสวยมากโอ้โหซันโตต้นนี้สวยมาก ทุกคนดูแล้วถ้าเราไปวางที่บ้านที่มีแสงหน่อยนะคะมีหน้าต่างเป็นกระจกหรือว่าห้องรับแขกที่โปร่งๆหน่อยนะคะหรือตรงที่มีหลังคาโรงรถพวกนี้วางได้หมดเลยนะคะเขาชอบแบบนั้นทุกคนแล้วจะทำให้บ้านเราดูมีชีวิตชีวามากนะคะส่วนแก๊งนู้นสีสันสดใสจะเป็นแก๊งของอะโกนิมานะคะก็คือกลุ่มของไม้ใบนี่คือพยายามเข้าไปนะคะทุกคน พยายามหาที่แทรกเข้าไปนะคะเดี๋ยวหาที่เดินเข้าไปก่อนนะโอ้นี่ไง Cherry Red สวยๆเลย อันนี้กุมารแดงนะคะกุมารแดงไซส์8นิ้วแนนขายต้นละ200ถ้วนนะคะ200ถ้วนสำหรับอัตราค่าจัดส่งนะคะอัตราค่าจัดส่งนะคะ เปิดกล่องแรกนะคะค่าจะส่ง90 บาทนะคะทุกคน90 บาทกระถางต่อไปแนนคิดค่าส่ง EMS นะคะ20 บาทนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าแนนอาจจะเป็นกังวลว่าต้นไม้แบบนี้ถ้าส่งมันจะเสียหายไหมใบจะหักไหมต้นจะตายไหมมันจะเหี่ยวหรือเปล่านะคะบอกเลยไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าแนนส่งต้นไม้มา น่าจะ 5-6 ปีแล้วนะคะ แนนส่งต้นไม้มาพัฒนาตั้งแต่โอ้แบบ ตั้งแต่ห่อแบบไม่เป็นเลยอะค่ะจนนับถึงทุกวันนี้นะทุกคนแนนก็พัฒนาการแพ็คสินค้ามาเรื่อยๆนะคะตัวไหนที่ทำแล้วมันไม่โอเคแนนก็ปรับเปลี่ยนให้นะคะแล้วก็ถ้าสินค้าของแนนเสียหายแนนเคลมให้นะคะทุกคนซึ่งเกิดจากการขนส่งเนาะแต่ถ้าหมายความว่าถ้าต้นไม้ไปส่งแล้วแต่ลูกค้าไม่อยู่บ้านหรือลูกค้าไม่ได้รับแล้ววางต้นไม้แนนไว้ 2-3 วันแล้วมาเปิดแบบนั้นนะไม่ได้นะคะต้องแจ้งแนนภายในวันที่รับสินค้าแกะออกมาสินค้าเสียหายแนนเคลมให้เลยนะคะทุกคนโอเคเนาะตัวนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มของอโกนิมาเนาะอโกนิมาก็จะราคาไม่แพงอโกนิมาแนนขายให้ในราคาไม่แพงนะคะ สวยแบบนี้แนนบอกเลยนะว่าแนนให้แค่ต้นละ80 บาทขายแบบเหมือนให้ ขายแบบเหมือนให้เลยเพราะว่าอยากเอาไม้ใหม่มาแล้วนะคะ มีคนเรียกร้องอยากได้กุหลาบมากเลยตอนนี้ขอคุณแนนไม่ขายกุหลาบแล้วหรอทำไมหายเงียบไปนะคะบอกเลยว่า เสาร์นี้จะพยายาม ไลฟ์ต้นไม้ให้นะคะเพราะว่ากลับมาแล้วนะคะพยายามที่จะฟื้นตัว คือตอนนี้แนนกำลังเคลียร์งานเพื่อให้ตัวเองเข้าสวนได้นะคะทุกคนก็พยายามแล้วนะทุกคนพยายามแล้วก็ปลีกตัวมาที่สวนนะคะ อัญมณีขาวให้เลยต้นละ80 บาทคู่กับอัญมณีแดง2ต้นนี้นะคะนี่คืออัญมณีสีแดงสวยมาก พุ่มใหญ่มากให้เลยคู่หนึ่ง150 บาทนะคะอันนี้ไม่รวมส่งนะคะนี่คือให้ราคาถูกสุดๆแล้ว เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวแนนจะเปลี่ยนต้นไม้เข้าที่สวนสวยมากนะคะดังนั้นใครที่อยากได้ไม้กลุ่มไหนหรือยังไงก็แจ้งแนนนะคะเดี๋ยวแนนจะได้มาไลฟ์สดให้ช่วงเย็น ก็บอกมาเลยว่าอยากได้ต้นไหนอู้ Super Red Super Red นะคะสีสวยมากเลยต้นละ120ทุกคนดูสวยมาก แดงจัดเลยทุกคนมันสวยอะ สวยมากเลย Super Red โอ้โหอันนี้คือน่าจะเป็นรวยราบนะรวยราบต้นละ200นะคะรวยราบ มีแต่ชื่อดีๆทั้งนั้นเลยอันนั้นเขียวหมื่นปีนะคะเกล็ดมรกตนะคะเขียวหมื่นปีเยอะเลยเขียวหมื่นปีก็ขายต้นละ80 บาทนะคะทุกคนส่วนกลุ่มอื่นๆนะคะก็จะมีเยอะมากเลยนะแนนเข้าไปไม่ถึง แนนเข้าไปไม่ได้ก็จะมี อะไรอ่ะ ต้นนี้คือต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะแนนจำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่อว่าอะไรซับนะ อันนี้คือน่าจะเป็นบารมีเศรษฐีนะคะแล้วก็จะมีแสงเงินแสงทองนะคะแสงเงินแสงทองถ้าไซส์กระถาง10นิ้วก็150บาทนะคะ น่าจะลงกระถางใหญ่ไปแล้วนะทุกคนลงกระถางใหญ่ไปแล้วแล้วก็มีตัวนี้สวยมากนะคะสวยมากๆเลยนี่ ก่อนหน้านี้ไซส์เนี้ยต้นละ500นะคะตอนนี้แนนขายกระถางละ300ก็คือกวักดำนะคะกวักดำไซส์ใหญ่มากใครอยากได้กวักดำไว้เป็นของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่ของขวัญแบบ ที่ใช้แทนใจนะบอกเลยนะกวักดำเป็นของขลังมากหลายคนที่บอกว่า เคยซื้อต้นไม้แนนไปแล้วถูกหวยนะอันนี้คือแนนไม่ได้บอกว่าซื้อต้นไม้แล้วต้องถูกหวยนะคะแต่คือเขาบอกว่าซื้อต้นไม้ไปปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกหนูถูกหวยมา2รอบแล้วค่ะ <laughs> แล้วกลับมาซื้อต้นไม้ใหม่นะเพราะว่ามันจะมีอะไรออกมาตามอย่างนี้นะคะนี่ค่ะตามแบบนี้นะคะอันนี้คือกุมารแดงเรียกทรัพย์นะคะนี่กุมารแดง Cherry Red เนาะกุมารดำกุมารทองนะคะมีเยอะมากเลยทุกคน คือตอนนี้บุกเข้ามาในป่านะคะตอนกลางวันก็กล้าเดินแต่กลางคืนไม่กล้านะเพราะว่ากลัวนะคะ นี่เข้ามา ถ่ายให้ดูนะคะซานาดูต้นไซส์ใหญ่มากกระถาง10นิ้วแนนให้เลยต้นละ300ใหญ่มากนะซานาดูอยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะส่วนตอนนี้ผักเคลของแนนกำลังฟื้นฟูนะรอปลูกต้นกล้าล็อตใหม่นะคะดังนั้นเดี๋ยวรอแนนประมาณช่วงกลางเดือนหน้านะคะแนนถึงจะมีต้นเคลให้ตอนนี้แนนกำลังเพาะต้นกล้าล็อตใหม่อยู่ส่วนต้นเก่าของแนนแนนกำลังทำแขนงนะคะเพราะว่าเขาต้นสูงแล้วแล้วก็ มีลูกค้านัดมาเอาเคลที่สวนนะแนนก็อันต้นไหนที่แนนออกได้แนนก็ออกเพราะหลายครั้งที่ต้นไม้ที่ขึ้นอุ้ยตกใจหมด ต้นไม้ที่ สูงๆแล้วมีกิ่งแขนงมันจะดูเหมือนงานศิลปะเขาจะเอาไปจัดสวนนะนี่คือทำไมแนนต้องตัดยอดแล้วทำแขนงเคลนะคะเพราะว่าต้นเคลต้นสูงอะค่ะเวลาที่เขาขึ้นแขนงมันจะสวยมากๆค่ะมันจะดูแบบบ้านคลาสสิกมากนะเอาเป็นประดับก็ได้แล้วก็กินก็ได้นะคะส่วนกลุ่มของ อะไรเนี่ย กล้วยไม้บอกเลยว่ากล้วยไม้ที่สวนแนนสวยมากไม่ได้บำรุงอะไรเลยทุกคนแขวนไว้แบบนี้แตกแขนงแตกยอดแล้วก็ออกดอก ตลอดเลยมันสวยมากๆเลยทุกคนอยู่ตามต้นไม้ของแนนไม่มีตายนะคะดูนะคะมีแต่ก้านอวบๆเลย มีแต่ก้านอวบๆเลยนี่คือไม้ไหวเล็กของแนนดูนะคะ นี่คือยอดใหม่ทั้งหมดเลยสวยมากๆเลยนะคะ ใครยื่นอะไรมา ผักสวนครัวสวยหรือเปล่าผักสวนครัวฉันก็สวยเห็นไหมคะสวยมาก ปลูกอะไรได้ก็ปลูกไปก่อนทุกคนโอ้แล้วก็ตัวนี้สวยมากๆเลยอันนี้คือ อะไรนะ อัญมณีสามสี อัญมณีสามสีกระถาง10 นิ้วแนนให้เลยกระถางละ500ทุกคน กระถาง10 นิ้วนะไม่ใช่กระถางเล็กๆแล้วกอใหญ่แบบนี้แนนเลยให้เลยกระถางละ500นะคะ ส้มกระถางละ200นะคะส้มนะคะส้มกระถางละ200ส้มมี2แบบก็คือส้มเขียวนะคะส้มเขียวกับส้มด่างส้มด่างเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกก็จะด่างใบด่างใบด่างแล้วลูกด่างด้วยอันนี้ดูลูกก่อน นี่ลูกเขาก็จะด่างด้วยนะคะลูกด่างนะคะใบด่างลูกด่างนี่คือส้มนะคะต้นละ200ทำไมต้องปลูกส้มนะคะใครที่ทำมาค้าขายอันนี้เป็น พืชมงคลนะคะเป็นไม้มงคลเอาไว้เรียกทรัพย์นะคะตั้งไว้หน้าบ้านทำมาค้าขึ้นนะคะตัวนี้นะคะก็คือต้นส้มนะคะ ผักสวนครัว ผักสวนครัว celery เอาลง celery ต้นใหญ่เอาลงกระถาง10 นิ้วแล้วรอให้เขาแตกกอนะคะแล้วก็พริกแนนโอ้อลังการมากเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆก่อน จะให้ดูว่ามันดกแค่ไหนนะคะเพราะว่าสัญญาแล้วว่าจะถ่ายตอนกลางวันให้ดูนะคะดูก่อนดูก่อนนี่คือเพิ่งถอดออกจากดอกนะทุกคนเป็นพริกชี้ฟ้ามีเก็บตลอดปีไม่ต้องซื้อเลยเพราะว่าพริกเต็มสวน มีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะสวยมากๆนะคะวันนี้ถ่ายทำ สวนให้ดูเพราะว่ากำลังจัดสวนใหม่รอรับต้นกล้าล็อตใหม่นะคะต้นกล้าล็อตใหม่เพราะว่าก่อนหน้านี้แนนไม่อยู่ประมาณเกือบเดือนตั้งแต่วันที่1 เมษายนแนนเพิ่งกลับมา ทำให้ต้นไม้ของแนนก่อนนั้นเนี้ยมันสวยมากๆเลยแล้วมันโดนหนอนเพราะแนนไม่ได้ดูแลน้องนะคะแนนไม่ได้ ฉีดตัวบิวเบเรียกับ ไอตัว BT ควบคุมไว้นะคะหายไปกลับมาน้องก็เลยโดนหนอนแทะก็เลยตัดยอดทิ้งทั้งหมดนะคะตอนนี้กำลังรื้อสวนแล้วจัดสวนใหม่ พริกติดทุกลูก ติดทุกต้นนะคะไม่มีต้นไหนไม่ติดเลยจริงๆ ไม่มีต้นไหนไม่มีลูกนะคะดกมากนะฝั่งนู้นก็เยอะนะคะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้จะกำลังจะ รื้อสวนนะคะโอ้ นี่ก็มีพริกบอกเลยว่าทุกทิศทางนะคะแล้ว สูงมากตอนนี้น่าจะสูงท่วมแนนหรือยังอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้คือระดับสายตานะคะอยู่เท่ากับหน้าแนนนะคะ คือต้นพริกนะคะแล้วดูนะคะ ไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่มีลูกนะคะดกมากโอ้ยทุกคนมันดกจริงๆ ดูเพิ่งถอดออกจากดอกเองนะเนี่ยค่ะดกมากดกมาก สายพันธุ์นี้แนะนำเลยนะคะสายพันธุ์พริกชี้ฟ้าอัมพวานะคะแล้วก็นี่หงฟู่แนนำมาทำเป็นรั้วเนาะ แล้วก็พริกที่แนนเคยจำหน่ายกับเพื่อนๆนะคะก็คือกลุ่มนี้ตอนนี้แนนร้อนมากเลยทุกคน อันนี้คือ พริกขี้หนูเม็ดเล็กนะคะตอนนี้แตกพุ่มโตมากแล้วก็สวยมากนะคะติดทั้งลูกดอกครบเซตเลยดูทุกคนมันแน่นมาก มันแน่นจริงๆไม่ใช่แค่กระถางที่ถ่ายนะทุกกระถางเลย สวยมากนะคะสวยมาก มาดูผักสวนครัว ผักสวนครัวเปลี่ยนลงในกระถาง10 นิ้วแล้วสวยมากแล้วก็ เห็นรอยตัดไหมคะอันนี้แนนเอาไปชำในน้ำเดี๋ยวพอติดเรียบร้อยแล้วแนนจะถ่ายทำคลิปให้ดูนะคะการชำกะเพราในน้ำนะคะแนนตัดไปแล้วนะคะเนี่ยทั้งหมดนี้ลงกระถาง10 นิ้วไปแล้วนะคะสวยมากๆเลยโอ้ ทุกคน ดกมากเลยนี่ เหมือนของปลอมเลยอ่ะสวยมากเป็นพริกหยวกนะคะพริกหยวกก็ติดลูกเหมือนกันนะคะดูนะคะ นี่พริกหยวกนะสวยมากๆเลย พริกหยวกมะเขือนะคะขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายส่วนโรงนี้กำลังรื้อโรงนะคะเมื่อกี้ก็ให้แม่กับน้องมาช่วยเอาต้นไม้ออกทั้งหมดนะคะเพราะว่าแนนจะทำเป็นโรงเรือนของต้นกล้าใหม่นะคะแนนต้องโละโรงเรือนแล้วก็ปล่อยแดดล้างดินค่ะแล้วเดี๋ยวแนนจะเอา PSB นะคะ EM ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการ ย่อยสลายนะคะแนนจะเอามาเทรดลาดเพื่อให้เขาเข้าไปอยู่ในดินค่ะ ตัวนี้เป็นการ พักฟื้นดินนะคะแล้วก็แนนจะลงต้นกล้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะลงต้นกล้าใหม่จะไม่ให้ตัวไหน มาปนเอาแบบต้นกล้าอย่างเดียวที่อยู่ในโรงเรือนนี้นะคะส่วนโรงเรือนนู้นจะเป็นต้นเคียวโตที่แนนกำลังทำการฟื้นฟูอยู่แล้วก็ปูเล่นะคะคงไม่เข้าไปเนาะตอนนี้โทรศัพท์แนนร้อนมากเลยทุกคนมันตากแดดนะคะโอเค ส่วนกลุ่มแก๊งนี้นะคะแก๊งนี้เป็นแก๊งไฮโดนะคะปลูกไม่เยอะปลูกเอาไว้ให้ดูนะคะปลูกเอาไว้ให้ดูเวลาทำคลิปเวลามีต้นกล้าแนนก็ทำให้ดูนะคะทุกคนนี่ค่ะเป็น celery นะคะไม่ใช่ขึ้นช่าย celery ต่างจากขึ้นช่ายคือใบจะแหลมนะคะ celery นะคะใบใหญ่ใบแหลม เป็น celery ต้นอันนี้ออกจากสีชมพูนะคะทุกคน ปลูกแบบนี้ถ้ามีรากแล้วเอาไปปลูกในดินได้แต่ดินต้องแฉะแล้วก็ต้องวางในร่มประมาณ1 สัปดาห์รับรองสวยปิ๊งเลยเดี๋ยวตอนเย็นจะมาถ่ายทำคลิป ในการย้าย celery จากน้ำลงดินให้ดูว่าต้องทำยังไงถึงจะรอดนะคะสวยมากเหมือนกันปลูกกอเดียวแบบนี้ลงในกระถางหนึ่งนะคะถ้าใครอยากทำเป็นอาชีพปลูกในน้ำแล้วเอาไปลงในดินปลูกขายเป็นกระถางก็ได้ค่ะทุกคนสวยปิ๊งมากนะคะเนี่ยค่ะ celery นะสลัดก็มีนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเกินคำบรรยายจริงๆไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพราะตอนนี้น้องเลื้อยนะคะน้องเลื้อยลงมาข้างล่างแล้วนะคะเธอคือ สะระแหน่ในน้ำทุกคน ดูสะระแหน่ในน้ำอลังการมากถ้าเทียบกับปลูกในดินนะปลูกในดินก็คือตอนนี้ก้านไหม้เน่าตายไปแล้วนะคะเพราะอากาศร้อนจัดๆยิ่งรดน้ำบ่อยยิ่งเน่านะคะบอกเลยว่าในน้ำอลังการงานสร้างมากทุกคนดู ตอนนี้กำลังถ่ายทำคลิป ปลูกก้านสะระแหน่เสียบลงในน้ำให้ดูนะคะ เดี๋ยวติดรากแล้วเราจะทำคลิปสมบูรณ์ให้ดูกันนะคะ ซึ่งตัวนี้แนนทำบ่อยมากๆเลยนะแนนก็บอกว่าทำเถอะมันดีนะ มันดียังไงนะคะ มันเป็นการ เก็บรักษา กิ่งพันธุ์เราไว้ได้นะคะ ต่อให้ที่ไหนจะไม่มีสะระแหน่แต่เรามีค่ะ แล้วก็เก็บได้ทั้งปีด้วย แล้วก็ไม่ตายด้วย ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ เนี่ยค่ะ ดูแขนงเขาขึ้นเยอะมาก ยิ่งตัดยิ่งแตกอย่าปล่อยให้เขายาวนะคะ ตัดบ่อยแค่ไหนแตกแค่นั้นนะคะ แล้วก็สวยปิ๊งแบบนี้เลยใบใหญ่อ้วนมาก ทุกคนมันสวยมากๆเลยนะคะ โอเคเนาะ นี่แนนถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายแดดร่มลมตกแล้วจะมาปลูกผักให้ดูกันนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวน้องจะมาผสมดินเดี๋ยวแนนจะบอกสูตรแนนที่สวนนะคะ ว่าแนนใช้อะไรบ้างในการปลูกผักของแนนที่สวนเนี่ยค่ะ เตรียมแปลงไว้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นน้องจะมาผสมดินให้นะทุกคนมาขูดหน้าดินแล้วก็ผสมดินให้เนาะขอบคุณทุกท่านนะคะ ถ้าใครอยากดูแนนปลูกผักเย็นนี้ สักประมาณ 4-5 โมงเย็นให้แดดหมดก่อนเพราะตอนนี้แนนไม่ไหวแล้วนะคะ แนนตัวเปียกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันในช่วงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ